ครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้มารีวิวมีดอีกสามเล่มนะครับมีดช่างแก่นะครับ อ่าวันนี้นั่งแก้ฝักให้มันฟิตอยู่ครึ่งวันนะครับ ได้มาใหม่ๆก็คือต้องมาปัดแต่งผิวแต่งคม ปัดแต่งผิวแต่งคมแล้วก็มาแก้ฝักให้มันฟิตนะครับ ให้พร้อมใช้งานนะครับเวลาลูกค้ารับ พัสดุจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ขัด อันนี้ให้เนียนมากนะครับเอาไว้จับมันจะได้ ไม่ลื่นมือนะครับ ราคาไม่แรงฮะ มีอยู่สามเล่มนะครับ หนึ่งสอง สองเล่มนี้เป็นใบห้านิ้วครึ่งนะครับ อ่าเล่มนี้เป็นใบเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ชมข้างในกัน นะครับ สามเล่มนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วครับหมดแล้วก็ต้องอาจจะต้องรอถึงประมาณปลายเดือน นะครับหรืออาจจะสักประมาณวันที่ยี่สิบนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องเร่งทำงานมีดกระทิงเบิกไพรส่งลูกค้าที่จองไว้ก่อน นะครับมาดูเล่มแรกครับ ฝักฟิตครับ แก้ให้เรียบร้อยนะครับแต่ไม่ได้รัดหวายให้นะครับราคานี้ อ่าอันนี้ ใบห้านิ้วครึ่งครับ อ่าใบห้านิ้วครึ่ง ตอกลายกระหนกนะครับมี รวงผึ้ง นะฮะ สันมีดตรงๆนะครับ คมบางๆกิ๊บๆฮะเช็คคมให้เรียบร้อยครับ ไปถึงก็ แปะ นะครับเอาคมไปจิกหลังเล็บจะรู้สึกเย็นวาบนะครับคือเช็คคมให้เรียบร้อย ด้ามเป็นไม้ประดู่ชิงชันครับ ท้ายมน จับกระชับมือนะครับ ไม่ลื่นนะฮะ เอาไว้ติด รถติดเป้ นะครับติดกระเป๋า ออกแคมปิ้งนะครับกางเต็นท์นอน นะครับหั่นผักหั่นเนื้อฟันกิ่งไม้เล็กๆได้นะครับ มีดไซส์เล็ก ใบห้านิ้วครึ่งครับ อ่าความยาวของของใบมีดนะครับไม่รวมด้าม ด้ามนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สี่นิ้วครึ่งนะครับ อ่าด้ามอีกสี่นิ้วครึ่งนะครับ ใบมีดห้านิ้วนะครับ นี่เอาไปทำมีดกว้างก็ได้นะครับน้ำหนักดีฮะ อ่าหนึ่งหนึ่งเล่มนะครับ ฝักเป็นไม้ประดู่ชิงชันติดกับพีครับก็มีเสน่ห์นะฮะมีเสน่ห์ดี นะครับ ราคาวันนี้จัดพิเศษให้ไปเลยครับ ปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ผมให้นะครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นะครับราคานี้อย่าต่อเลยครับเพราะว่านั่งเก็บงานอีกเยอะฮะกว่าจะได้อย่างนี้ นะครับ ค่าน้ำมันด้วย นะฮะ บ้านช่างแก่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ไกล นะครับ อันนี้ไม่ราคานี้ไม่ไม่รัดไหวให้นะครับแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ พิเศษให้นะครับ อ่ามาดูเล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้ อ่าด้าม พยุงไฟนะครับมีเปลวเพลิงนิดๆนะฮะ ฝักไม้ชิงชัน ทาน้ำมันแล้วดำฮะสวย แต่งฝักให้เรียบร้อยครับฟิตนะครับ อ่ามาดูใบมีดครับ ใบมีดก็เป็นใบห้านิ้วครึ่งนะครับงานตีร้อนจากเหล็กผานไถทุกเล่มนะครับเหมือนกัน มีรวงผึ้งนะครับตอกรวงผึ้งลายชัดเจนครับ ลายชัดเจน สันตรงๆนะครับคมบางๆกิ๊บๆเช็คคมให้เรียบร้อยฮะ จิกปึ๊กปึ๊กปึ๊กอยู่นะครับ ไปถึงก็ ลองไอ้นี่ดู นะครับล็อกเข้าที่นะครับ อ่าเล่มนี้ก็ห้านิ้วครึ่งครับแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมจัดส่งเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ นะครับ สนใจโทรมาได้ครับศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปดนะครับแอดไลน์เบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปดครับ แอดไลน์ได้เบอร์นี้นะครับ ผมพูดอยู่คนเดียวเลยมีใครเข้ามาบ้างเนี่ย โอ้สิบเก้าคนขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับ ตอนนี้ก็อายุห้าสิบสามแล้วครับสายตาไม่ค่อยดีมีทั้งสั้นทั้งเอียงทั้งยาวครบ โปรโมชั่นมาครบนะ อ่า อันนี้ก็ตอนนี้ก็หุงข้าวทำกับข้าวรอแล้วครับเดี๋ยว ไลฟ์เสร็จก็จะได้กินข้าวกันนะครับ วันนี้อ่าทำกับข้าวไม่เยอะครับผัด ผัดกะหล่ำน้ำปลา กะหล่ำปีผัดน้ำปลาฮะใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยใส่น้ำตาลทรายหน่อยชูรสหน่อยกระเทียม เจียวนิดนึง นะฮะ ซื้อหวยก็โดนกินครับวันนี้ อุดหนุนชาติเลยครับ ซื้อลอตเตอรี่ อืม เล่มนี้เจ็ดนิ้วครึ่งครับ ฝักฟิตฟิตนะฮะ เก็บงานให้เรียบร้อยครับ ได้ไปไม่มีผิดหวัง อ่า เล่มนี้เป็นใบเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ คมกิ๊บกิ๊บฮะ เย็นวาบวาบฮะ แตะหลังเล็บนี่เย็นวาบเลย ระวังบาดนิ้วนะครับ ทำอย่างผมเนี่ย ผมทำจนชำนาญแล้วบางคนพลาดไปโดนเนื้อบาดเลือดออกต้องระวังครับมีด อันนี้เป็นใบเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ อ่า เล่มนี้เปิดไว้ พันหนึ่งร้อยบาทนะครับ พร้อมจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่ะผมผมคิดอย่างนี้ผมคิดราคาพันเก้าสิบเก้าบาทแล้วกันฮะลดให้บาทหนึ่ง <laughs> นะครับมีดสวยครับคม คมบางฮะน่าใช้งาน สันหนาๆอ่าเหล็กผันไถเนี่ยสันจะไม่หนามากนะครับก็จะอยู่ประมาณสักสี่มิลห้ามิลนะครับ เพราะมันผ่านไถมันจะบางนะครับแต่น้ำหนักดีฮะ น้ำหนักดีแล้วก็ อ่าคมโอเคคมถือว่าใช้ได้นะครับมีดอ่าผันไถเนี่ย แล้วก็มันจะมีเหล็กมันจะมีค่าโครเมียมฮะ ก็คือสนิมจะกินยากหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าไม่กินนะครับ คือเราใช้งานเสร็จเราก็ทาน้ำมันพืชไว้ นะฮะ แล้วก็สวมฝักแบบนี้ นะครับ เอ่อเดี๋ยวก็จะขอแนะนำการชักมีดนิดหนึ่ง อ่าบางคนเล่นมีดอีเน็บฝักไม้ใหม่ๆเนี่ยยังไม่เข้าใจ อย่ากำอย่างนี้เด็ดขาดนะครับอย่ากำอย่างนี้เด็ดขาด เพราะว่าเราอย่าไปมั่นใจว่าช่างมีดแต่ละคนเนี่ยเขาทำฝักมาดีพอหรือเปล่า บางทีบางคนชักออกมาปุ๊บ คมแลบตรงนี้ฮะโดนบาด โดนเส้นเอ็นนะครับ บางคน อัดกาวไม่ดีหรือไม่มีไม่ได้ไม่ทำบ่าใน รองรับคมมีดเนี่ยอันตรายนะครับจับอย่างนี้ครับจับอย่างนี้พอ จับอย่างนี้พอนะครับ อย่าไปกำอย่างนี้นะครับอันตรายฮะ จับอย่างนี้พอ นะครับแล้วก็เวลาชักเนี่ย มันจะมีตรงนี้เห็นไหมฮะมันจะมีร่องร่องบากสันสันมีด เราก็ใช้นิ้วโป้เนี่ยกดปึ๊บ แล้วก็เอาเอานิ้วนิ้วชี้เนี่ยฮะดัน ดันตรงนี้ ดันตรงนี้นะครับ นิ้วชี้ดันอย่างนี้ ปึ๊บอ่ามันก็จะหลุดง่ายนะครับแล้วก็ชักออก ห้ามกำ อย่ากำนะครับอย่างนี้อันตรายฮะ ต่อให้ฝักมีด ทำได้มาตรฐานดีแค่ไหนก็ก็อย่าอย่าเสี่ยง นะครับผิดพลาดกันได้ครับแล้วก็โดนบาดเส้นเอ็นขาดมาเยอะฮะ อันนี้ต้องขอแนะนำไว้นิดหนึ่งนะครับ ใช้มีดเราก็ต้องเรียนรู้นะครับ เพื่อความปลอดภัย เล่มนี้เป็นใบเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ใบเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับงานตีร้อนจากเหล็กผาน ด้ามประดู่ชิงชันครับ ฝัก ฝักเนี่ยผมดูแล้วช่างก็ยังไม่รู้เลยไม้อะไร ช่างช่างแก่ยังไม่รู้เลยไม้อะไรแต่ผมดูนะผมว่าเป็นไม้มหาด ลายแบบเนี้ยไม้มหาดฮะ น้ำหนักไม่เยอะมาก แต่ไม้แห้งนะครับแข็ง ก็มีด้วยกันสามเล่มนะครับ อ่าเล่มนี้นะครับพันห้าสิบบาทนะครับ พันห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางเจ็ดนิ้วครึ่งครับ อันนี้ห้านิ้วครึ่ง เล่มนี้ก็ห้านิ้วครึ่งครับ สามเล่มครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปดนะครับแอดไลน์ได้เบอร์นี้เลยครับ ช้าหมดอดนะครับ เมื่อวานไลฟ์สดไปสองเล่มนั้นก็เรียบร้อยครับเมื่อเช้าจัดส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยเก็บเงินปลายทาง นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนนะครับแล้วก็ติดตามรับชมช่อง ของปณชัยมีดเหน็บไทย นะครับ ช่องนี้ก็ สร้างมาประมาณสิบกว่าปีได้นะครับก็ทำเรื่อยๆฮะก็เราไม่ได้เน้นผู้ติดตามเยอะมากมายหรือว่ายอดวิวเยอะ อาศัย มีผลงานโชว์กันบ่อยๆนะครับ แต่ช่วงหลังนี่ แต่ก่อนผมจะทำโพสต์อย่างเดียว วิดีโอนะครับ ฮะ ตอนหลังนี่เริ่มไลฟ์สดก็โอเคครับเริ่มรู้สึกว่าเออก็สนุกดีฮะ จริงๆแล้วก็มันเป็นการเปิดใจด้วยนะครับ เปิดเผยตัวเองเปิดเผยตัวตนนะครับ ผู้ซื้อก็มั่นใจขึ้นนะครับว่าผมมีตัวตนจริง ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ อ่าวันไหนถ้ามาเที่ยวบ้านโป่งนะครับก็ แวะดื่มกาแฟคุยเรื่องมีดกันได้นะครับที่ผมอยู่ บ้านหุบกระทิงครับ ที่เดียวกับ ช่างที่ตีมีดหุบกระทิงครับเพราะว่า ช่างเฟื้อกับช่างนิดเนี่ยก็คือญาติผม นะครับกงแปะเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับกงกงผมกับกงงานะครับ ก็บ้านอยู่บ้านผมเนี่ยอยู่ห่างกับบ้านช่างนิดประมาณกิโลเดียวนะครับแล้วก็น้องแมนลูกชายช่างนิดก็สนิทกัน นั่งดื่มกันบ่อยฮะนั่งดื่มกันปรึกษากันเรื่องงานนะครับ ก็ ใครอยากมาเที่ยวนะครับ จะมาหัดขว้างมีดขว้างขวานมาได้ผมแนะนำให้ฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์ นะฮะแต่ถ้า ไม่มีมีดไม่มีขวานมาก็มาเอาที่เนี่ยครับโทรนัดล่วงหน้านะครับจะได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้นะครับ นี่ก็ได้ไม้มาก็ว่าจะทำเป้าสำหรับขว้างมีดขว้างขวานนะครับ เอาไว้รับแขกนะครับใครมาก็ มานั่งดื่มน้ำสมุนไพรกันมีน้ำมะตูมน้ำตะไคร้นะครับต้มเองนะฮะน้ำรางจืด นะครับแล้วก็กาแฟนะครับไม่ห่วงฮะเน้นกาแฟไม่ห่วงครับมานั่งคุยกันได้ นะครับ แล้วก็มานั่งคุยเรื่องมีดชมมีดกันถูกใจก็ จับจองเป็นเจ้าข้อเจ้าของได้ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า เราได้คำว่ามิตรภาพร่วมกันนะครับ โอเคครับถ้างั้นเย็นนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เริ่มหิวข้าวแล้วหวยก็โดนกิน เดี๋ยวต้องขอตัวครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ครับสวัสดีครับ